1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
สวัสดีครับ พบกับผมแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพามารีวิวรหัสที่ 2 ครับ วันนี้ผมซื้อมาในเพจ Facebook นะครับ One Piece Bounty Run ครับ นี่ผมซื้อมาในราคาผมถามลดจากเขาครับเขาขายให้ผม 150 ครับ แต่ผมขอลดได้เหลือ 120 นะครับ นี่คือรหัสที่ 2 ของผมครับ ผมจะมารีวิวให้ดูครับว่ามีตัวไหนที่น่าเล่นบ้างครับ นี่ครับ ดูปาร์ตี้กันครับ มีโซโลเลเวล 80 ครับ แล้วก็มีแชงคูด71 ครับ นี่ครับซันจิก็มีนะครับ นี่ครับ มีหลายตัวครับ เสือ ไออะไรนักดาบ มีหลายตัวอยู่ครับ นี่ครับ ผมพาไปดูในตัวละครนี่ครับ นี่ครับ มีฮอกครับจระคิวมีฮอกนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คาตากุริ อันนี้น่าจะนี่เลเวล 60 อยู่นะครับ แล้วก็มีนี่ครับคุซันก็มีครับโอรุสก็มีซาโบก็มีครับซันจิก็มีครับ มอโก้มีครับ เพโรนามีครับนี่มีโซโลกับซันจิก็ถือว่าโอ้รหัสนี้ก็ ถ้าใครอยากได้ครับ ถ้าใครดูคลิปผมอยู่ครับ ถ้าอยากได้รหัสนี้ผมขายให้เลยครับ100 บาทครับ100 บาทถ้วนครับ ใครอยากได้ทักเพจผมมาได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ตอนนี้ผมขายถูกสุดแล้ว100 บาท มีตัวประมาณนี้นะครับ มีหลายตัวอยู่แต่ผมไม่ได้กดอันนี้ไว้ดูปาร์ตี้ซับก็ประมาณ 70 ครับ รหัสผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเหรียญพวกเหรียญอะไรยังไม่ได้อัปเกรดไปนะครับ ผมเพิ่งได้มาเพิ่งได้เข้าเล่นนะครับ ก็อยากบอกว่าเอามาแจกเพื่อนๆที่ดูคลิปผมอยู่นะครับ ก็ขายได้ราคา 100 บาทครับ มีแชงคูดด้วยครับ มีโซโลเอสโรซ่ากับซันจิครับ ราคาถูกที่สุดแล้วครับ ผมขายให้ 100 บาทครับ ถ้าใครสนใจ ถ้าใครดูคลิปผมแล้วสนใจก็ทักเฟซผมมาได้ครับ ไม่งั้นก็เม้นไว้ด้านล่างคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบครับ รหัสนี้ผมอยากขายออกจริงๆนะครับ ผมอยากเล่น ผมจะหาซื้อรหัสใหม่ครับ ครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดซับให้ผมด้วยนะครับ เพราะผมจะลงคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับ ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ